เพื่อนๆคะก็ขอชมวิวนะคะในเทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พวกเราก็เพิ่งจะมาจากบึงพรานชัยนะคะ ก็กำลังขับไปที่โรงแรมของพวกเรานะคะ ชื่อโรงแรม M Grand นะคะ เข้ามาในซอยนี้ไม่ทราบ เรียกว่าซอยอะไรนะคะ ซอยค่อนข้างกว้างนะคะหนึ่งสองสามสามเลนนะค่ะสามเลนสองเลนแล้วก็ที่จอดรถเนาะข้างๆนะคะค่ะโอ้ลูกตลาดสะทอง
What?
is a
I can't see.
market
Market where? Oh,
inside there. Yeah,
okay.
maybe daytime.
Food court or no?
Yeah.
Or just vegetable?
Zero
What is it?
this one school.
Huh?
Another one, <laughs> the หอโบสถ์ another one, the side for the
What's this? What is this? Welcome, welcome.
ยินดีตัวอ๋อโรงเรียน school school school.
What's it mean? School. Why is it welcome school?
Bear left onto Highway 214 Frontage Road,
คุณผู้ชมคะ
then the destination is on your left.
อ๋อ โอเค นี่คือสะพานเนาะ
Oh, there's the hotel there.
อ๋อว้าวโอ้ M Grand โอเค คุณผู้ชมนี่คือเอ้ยไอ้นี่หนองน้ำนะคะคุณผู้ชม อะไรนะเออไม่ใช่หนองน้ำแม่น้ำโอ้ beautiful this one.
What?
The pond beautiful. โอ้หนองน้ำสวยมาก beautiful คุณผู้ชมเอ้ยชมวิวชมวิวชมวิวเอาชมวิวไอไม่ใช่หนองน้ำโอ้ยคลอง แม่น้ำแม่น้ำไหลผ่านตรงนี้นะคะคุณผู้ชม M Grand อยู่ตรงนี้เองคุณผู้ชมค่ะ M Grand อยู่ใกล้ใกล้ มาก
Look for parking.
เดี๋ยวจะเขา come in first, they will tell you where it is, okay?
I don't know.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ M Grand M Grand Hotel คุณผู้ชมคะ M Grand Hotel ค่อนข้างใหญ่นะตึกค่อนข้างใหญ่
I don't know. I can't see anything.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้บ่ได้บ่ได้
Oh, yeah.
Yeah, lucky. โอ้บ่ได้นะตะ
Oh, very good.
โอ้ดีดีดีจังเลย มีที่จอดรถด้วย เดี๋ยวเรา จะลงไป
This is good, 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 good.
นะคะคุณผู้ชมคะนี่มาถึงแล้ว M Grand Hotel.